สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดูการ ให้ยา ถ่ายพยาธิวัวครับ เป็นยาที่เราคิดค้นขึ้นเองครับ มาผสมกับรำ ตามอัตราส่วนที่เรา คิดไว้ครับ ดูว่าจะมีการถ่ายพยาธิได้ดีขนาดไหนครับ ฝาก กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับผสมกับรำแล้วก็ใส่น้ำ ฝาก กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ